สวัสดีครับ <coughs> นี่เสียงดีมาก โอ้ มันเป็นงานโละสต็อก บางทีเหลืออยู่ตัว 2 ตัว อย่างเมื่อวานก็ 90 ก็ปิดไปแล้ว Topsolid เหมือนกันทรงนี้แหละ ตัวนี้จะเป็น Resonance 610 นะครับผม เป็นเคลือบซาติน ใครที่อยากได้หน้าไม้แท้ Topsolid เป็นเคลือบซาตินเสียงเปิด ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค มีให้แค่ตัวเดียวนะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับผม <coughs> เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่ได้ทำออกมาแล้ว Resonance R 610 ตัวนี้มันจะมีตำหนิ คือคำว่างานโละล้างสต็อกอ่ะ มันต้องมีตำหนิเล็กๆน้อยๆทั่วไปนิดๆเดียวๆนะครับผม นิดเดียว <laughs> พูดผิด <coughs> บางทีหรือบางตัวมันก็อาจจะไม่มีเลยนะครับผม อย่างตัวเนี้ยมันจะมีรอย <coughs> ไหนวะ อ๋อ นี่มันจะเป็นรอยร้าวของแลกเกอร์ ย้ำคำว่ารอยร้าวของแลกเกอร์ไม่ได้แตกถึงข้างในนะครับผม มันไม่มีผลกับเสียงอยู่แล้ว อ่ะ แค่ตรงนี้เอง นิดเดียวนะครับผม นิดเดียว แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็นรอยแบบเนี้ย นิดเดียวนะครับผม นอกนั้นก็สวยหมดเลย ผมให้สำหรับคนที่รับได้ ใครรับไม่ได้ ปล่อยผ่านเลยได้เลยนะ โอเค อ่ะ แล้วก็หัว Resonance นี่หัวสวย ลูกบิดเหล็กตัน คอเป็นมะฮอกกานี ด้านหลัง Back and Side จะเป็น Rosewood ใส่ฐาน 9 โวลต์ ผมใส่ฐานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม touching ต่ำเล่นง่ายก็ถือว่าโอเคเลย สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์ 10 อันนี้จะเป็นเล่น อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้ M นะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงผ่านตู้ M ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตออฟปิกก่อน <coughs> เสียงดี เสียงดี คุ้มเลยราคานี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดแอมก่อน ตัวนี้มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยนะ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับผม เป็นภาคไฟฟ้าของ Fishman โอเค อันนี้จะเป็นเสียงเปล่าที่ผมจะเล่นนะครับผม ลองฟังเสียงดู อันนี้เป็นเสียงเปล่า ใครที่อยากจะเอาไปฝึกเล่นเอาไป ลุยงานเอาไปเล่นในวงเล่าก็ได้เลย ถือว่าคุ้มเลย โอเค ฝากด้วยนะครับผม Topsolid Spruce นะครับผมตัวนี้ก็ผมให้ไปในราคาอยู่ที่ 2,500 ใครท่านใดสนใจพร้อมปิดเขาทักแชทส่วนตัวได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย 2,500 ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 เหมือนเดิม กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำแต่ค่าส่ง 250 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลย ท่านใดไม่กล้ามัดจำปล่อยผ่านได้เลยครับผมให้สำหรับท่านที่เขาพร้อมมัดจำนะครับผมโอเคฝากด้วยนะ Topsolid สวยๆ 2,500 ราคานี้ไม่ค่อยมีนะ รายละเอียด ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับผมโอเค 41 นิ้วมาตรฐานเป็นทรง DC นะครับผม Cut Away สวย สวยนะตัวนี้เสียงดีด้วย โอเค ฝากด้วยครับ Topsolid สวยๆ ราคาถูกขอบคุณมากครับ